การสร้างธุรกิจครบวงจรเป็นเรื่องสำคัญของโลกธุรกิจ การดำเนินธุรกิจของเครือ CP ทุกกลุ่มธุรกิจตลอดในระยะเวลาที่ผ่านมา ซึ่งถือว่าประสบกับความสำเร็จเป็นอย่างดีในวงการธุรกิจ ธนินท์ เจียรวนนท์ มีเคล็ดลับสำคัญในการทำธุรกิจที่เรียกกันว่า ธุรกิจครบวงจร ดังจะเห็นได้จากการเริ่มต้นธุรกิจในหน่วยที่เล็กแล้วขยายธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจนั้น จนเกิดเป็นการดำเนินการธุรกิจที่ครอบคลุมในทุกส่วนของธุรกิจนั้นๆ ธนินท์ได้แสดงความเชื่อมั่นในธุรกิจครบวงจรนี้มาก ดังที่ธนินท์ได้เคยกล่าวไว้เสมอว่า ผมมีความมั่นใจว่าระบบครบวงจรเป็นระบบที่ถูกต่อสังคม และสามารถปฏิบัติให้บังเกิดผลได้อย่างไม่ขลุกขลัก ส่วนที่มีคนเกรงกันว่าระบบครบวงจรจะทำให้มีการทำลาย ทำเลาะเบาะแว้งกันนั้น ผมไม่คิดว่าจะเป็นเช่นนั้น เพราะเชื่อว่าธุรกิจในประเทศไทยสามารถที่จะดำเนินการแบบครบวงจรได้ โดยไม่ทำให้มีการทะเลาะกัน และไม่มีปัญหาที่จะทำให้รัฐบาลต้องเดือดร้อน ตัวอย่างของการดำเนินการธุรกิจครบวงจรที่ได้ผลเลิศนั้น ดังเช่น กลุ่มธุรกิจเกษตรอุตสาหกรรมและอาหาร จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ทำให้เห็นภาพชัดเจนของการทำธุรกิจครบวงจร ยกตัวอย่างเช่น ระบบครบวงจรในการเลี้ยงไก่ เริ่มตั้งแต่เอาพันธุ์ไก่มาให้กับเกษตรกร สร้างโรงเรียนและสอนการเลี้ยงโดยเทคโนโลยีที่เครือ CP สรรหามาให้ นำอาหารสัตว์ที่ดีมีสัตวแพทย์คอยดูแล และที่สำคัญคือเครือ CP ต้องรับประกันราคาการซื้อ โดยที่ไม่ว่าราคาตลาดที่ถึงเวลาได้ผลิตแล้ว ราคาซื้อขายจะขึ้นหรือลงประการใด เกษตรกรก็ไม่ต้องเสี่ยงอะไรทั้งสิ้น เพราะได้มีการตกลงเรื่องราคารับประกันไว้ชัดเจนตั้งแต่เริ่มต้น เครือ CP โดยธนินท์ได้รุกขยายทำธุรกิจครบวงจรไปในทุกกลุ่มธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มพืชครบวงจร กลุ่มธุรกิจโทรคมนาคม ที่มีครบวงจร แม้แต่ผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่สำคัญ ไปจนถึงการวางแผนเครือข่ายและให้บริการเสริมที่มีการรู้จักกันดีอยู่แล้ว